ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับ PANEJON คนดีคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือเล่นเองพากย์เองนะฮะ <laughs> อ่ะเราจะมาดูสกอร์นะฮะที่ผมเล่นก็จะมีแมวส้ม เป็นสัดส่วนใหญ่เลย แล้วก็จะมีแมวดำนะฮะบุส เป็นครั้งเดียวแหละตอนเที่ยงคืนจะมาเป็นตัวแบกในช่วงต้นเกมนะฮะ ตอนนั้นผมเล่นทำคลิปแล้วก็มาเล่นไลนิ่งยาวๆเลยยันตี 4กับตี 5ส่วน6โมงผมก็มาอัดคลิปเสียงต่อ เข้ามาที่ perk นะครับ perk ที่ผมใช้ก็จะเป็นโจมตีระห่ำนะครับตีแล้วใบศัตรู5วิ ใช้ละเอียดรอบคอบนะฮะวางกับดักเหยียบเศษแก้วจะไม่เป็นอะไร โจมตีมึนจะทำให้เราตีแล้ว stun 0.8 วิ การ์ดสุดท้ายฝีมือลึกล้ำนะฮะทำให้เรามัดจรวดเร็วขึ้น เดี๋ยวเราตัดเข้าไปที่เกมนะครับก็จะมีหนูนักสืบทัฟฟี่ เจอรี่กระบี่แล้วก็โรบินฮูดนะครับ ส่วนผมจะตัดคลิปของหนู หุ่นยนต์ออกไปนะครับเข้ามาสู่ตัวเต็มเลย <coughs> ทีนี้เราก็มา ดูที่เกมนะครับตอนนี้ผมเจอศัตรูนะครับแต่กินยาหายตัวไปก่อนแล้วก็จะเจอโรบินฮูดอยู่ข้างหน้าติดแท็บอยู่มั้งแล้วก็วางขยะไปฮะจังหวะนั้นผมคิดพลาดแล้ว มันเหยียบแท็บไม่ตีฮะปลา ติดขอบ หีบ ปาน้ำแข็งโดนแล้วก็ตีไปทีนึงนะฮะเกือบตายฮะ ก็กวดเข้าไปแล้วก็ ตีไม่โดน แล้วก็ตีไม่โดนพอมันโดดได้แล้วเปิดประตูไป <coughs> แล้วก็ตีโดนแล้วฮะทีนี้ แล้วเราก็ตัดสินใจเลือกที่จะไป ขัดจรวด <laughs> ลิ้นพันกันอ่ะทีนี้ก็ไปเก็บแท็บนะครับเห็นมุมขวามือไหมเห็นมุมขวามือไหมรวยครับมี 3,000 โดนหุ่นกระบอกแทงไปทีนึงโอ้โหสุดยอดเลยซื่อบื้อหว่ากู แล้วก็วางแท็บ โบ๊ะบะเข้าไปแล้วก็ซื้อยาเกาะเข้ามากินนะฮะ หลังจากกินยาเกาะไปแล้วก็ ว้าไปฮะหล่นล่วงไปกะว่าไปหาตัวตีนะครับ ไม่มีก็แวะเปิดกระเป๋าสักนิดนึงเจอยามองไกลนะครับแล้วก็จะยาให้ตัวอีกอันนึง แล้วก็กินเข้าไปเลยดังคู่ เจอหนูท็อฟฟี่นะฮะหนูท็อฟฟี่กดว้าไปตีไม่โดนนะครับเพราะมันไปล็อกที่โรบินฮูดไม่รู้มันล็อกทำไมที่โรบินฮูดวะ โรบินฮูดแล้วก็ตีไม่โดนนะเราเหยียบบนแท่นมันปิดประตูอยู่เราวางขยะกะว่าจะดันไปให้มันโดนแต่ไม่โดนเอา ว้าไปตีก็ไม่กระโดดล้มอีก แล้วก็วาวอีกทีนึงฮะ <coughs> โดดตามเหยงเหยงยิงเหยงยิงเหยงยิงเหยงแล้วข้างบนไม่มีชาวแก๊งอยู่แม่งปาน้ำหอมไส้ผมอะมึนไปเลยแล้วก็โดนหนูทัฟฟี่ยิงไปทีนึงบอกเลยว่าสะอื้นจับหนูเจอรี่มา จับเจอรี่โรบินฮูดแล้วก็โดน เมื่อกี้มีคนปาน้ำแข็งไปโดนไอ้อ้วนมั้งถ้าผมมองไม่ผิดนะ แล้วก็จังหวะนี้โดดขึ้นไปปีนกันได้ขึ้นไปกับว่า เฮ้ย เจอจรวดไม่เจอแต่อยู่ฝั่งกดวับไปก็ไม่ทะลุตัดสินใจทีนี้โดดลงข้างล่างดีกว่า มัดไว้ที่ตรงกลางน้ำพุไปเลยทีเดียว แล้วก็วางขยะไว้ที่หน้าประตู ว้าไปตี นะหนูทัฟฟี่ ตีมันไม่โดน โดดลงมาฮะแล้วหนูทัฟฟี่โดนยิงอะ แม่งยิงผม เกรียมอะ แล้วก็ตีฮะ เขาแก้มาตีแล้วมันก็แก้มาต่อ ตีไม่โดนโคตรมึนเลย แล้วทีนี้ก็เปิดประตูตีประตูมาทำไม วับตีฮะโดนโรบินฮูดนะ แล้วจังหวะนี้ก็เอาไปมัดที่เดิมฮะ ผูกฝังไม่ใช่ผูกกับปลูกเลย แล้วก็วางขยะไว้เอาทัฟฟี่โดนสไปร์ปาฮะแล้วก็ลงไปตีไปทีนึงฮะ แล้วก็เก็บรีโมทมาเปิดหุ่นยนต์มา กดวาร์ปไปตีไม่โดนนะ จังหวะนั้นผมมันเคี้ยวตัวเองเหมือนกันแล้วก็เก็บคุยขยะได้แก้วมานะฮะติดไม้ติดมือไว้ก็ดีแล้วก็ป่าไม่โดนนะป่าติดโต๊ะ ตีก็ไม่โดนนะติดโต๊ะเหมือนกัน จะวางแถบทำบ้าอะไรตรงนั้น แล้วก็วับตีฮะตีโดนแล้วทีนี้แล้วก็วางขยะไว้แล้วหนูมาโดนขยะแล้วเราวางแท็บจังหวะวางแท็บเฮียอะไรวะวางแท็บไว้ แล้วก็มัดไว้หนูตรงจรวดตรงกลาง อีก3 วิแล้วก็วาร์ปไปตีฮะไม่มีใครฮะ แล้วก็ปาลูกกอล์ฟเล่นฮะแล้วก็ซื้อแท็บมานะครับ วางไว้หน้าประตูกัน แล้วก็วาร์ปตีไหมถ้าผมจะไม่ผิดวาร์ปตีฮะมันโดนกล่องเรียบร้อยโดน stun คู่3ตัวฮะแล้วก็วางขยะไป หนูโรบินฮูดโดนก่อนนะฮะแล้วก็ตีหนูนักสืบอีกทีหนึ่งฮะซ้ำ เลือกที่จะเก็บหนูนักสืบก่อนนะฮะโรบินฮูดช่างแม่ง จังหวะนี้ผมก็เอาไปมัดคัดจรวดไว้ทางด้านขวามือนะครับ มัดแล้วแล้วก็ว้าไปตีต่อแต่หนูโรบินฮูดวิ่งสวนทางมาฮะเลยตีไม่ได้ แล้วจังหวะนี้เขาแก้ตี ไม่โดนตีลม เก่งชิบหายเลยตีว่าวเนี่ยแล้วก็ตีหนูนักสืบไม่ได้ตีฮะวางขยะไว้แล้วก็ตีเลยเก็บคู่ไป <coughs> แล้วก็มามัดขวามือข้างบนเหมือนเดิมฮะ แล้วก็อัพ passive ไป แล้วก็มัดติดจรวดแล้วก็วับตีฮะเรียบร้อยฮะหนูกระบี่ เมื่อกี้ขึ้นไปกะว่าจะหาจรวดแต่หาไม่เจอฮะแล้วก็เอามาเจอจรวดอีกอันหนึ่งฮะอยู่ด้านซ้ายมือฮะค่อนข้างไกลผมเลยเลือกที่จะไปดูตรงนั้น แล้วก็กด warp ตีไหมไม่ได้ warp ตีนี่หว่าลืมไป ขึ้นไปวาง trap นะครับเพราะ หนูนักสืบมันหายตัวมาแล้ว แล้วอันนี้ไปวาง trap อยู่กลางน้ำพุนะครับ แล้วก็ warp ตีฮะ แต่หนูนักสืบมาทะลึ่งมาเหยียบ trap นะฮะแล้วผมมองไม่สังเกตไม่ได้สังเกตครับแล้วก็มาตีอีกทีแปะ เพราะว่ามันมีรูปโชว์อยู่ที่ minimap นะฮะ เขาเลือกตัดสินใจเลือกที่ช่วยโรบินฮูดนะแล้วก็เก็บมาฮะ แล้วผมก็ตัดสินใจซื้อจรวดมาเลย เกมนี้ค่อนข้างไวฮะเกมนี้ค่อนข้างไว เรียบร้อยฮะเกมนี้ก็จะจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะไม่ใช่มันยังไม่จบรอมันเขาขึ้นไปชั้น สวรรค์ก่อน
เกมมันได้จบลงไปแล้วนะฮะก็ ขอโทษด้วยนะครับในเรื่องเสียงที่มันสะท้อนหรืออู้อี้อะไรก็ตามนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงและแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ แรงแพลตินัม3แล้วนะครับเล่นยันเช้าเลยมาอัดเสียงอีกทีหนึ่งก็ 6-7 โมงนะฮะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ